จะได้ยินคำพูดที่บอกว่า หน้าใหญ่จัง หน้าอ้วนจัง หน้าบานจัง ทุกครั้งที่ส่องกระจกเนยไม่เคยรู้สึกภูมิใจตัวเองเลยค่ะ เคยคิดน้อยใจตัวเองนะคะ ว่าหน้าตาเราไม่ดีหรือเปล่า โอกาสชีวิตของเราเลยไม่เท่าคนอื่น คนที่ทำศัลยกรรมหน้าก็จะออกมาเป็นบล็อกเดียวกัน ไม่อยากหน้าเหมือนคนอื่น ก็เลยคิดว่าอยู่แบบเดิมน่าจะดีที่สุด ก็มีเพื่อนมาชวนไปนะคะ แต่พอเห็นในข่าวคนที่ไปทำหน้าก็จะพัง เบี้ยวบิดเสียโฉม ถ้าเป็นตัวเองก็คงเสียใจมาก ถ้าสมมติว่าหน้าเราพังมา เขาไม่ได้มานั่งรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังกับชีวิตเรา กลัวไปเจอหมอไม่ดี หมอเถื่อนสมัยนี้ก็เยอะมาก แถมยังใช้โอกาสในการหาเงินกับเราอีก เนยหาข้อมูลเยอะมาก ดูมาเป็นปีแล้วค่ะ การที่เราจะไปทำอะไรสักอย่าง เราต้องรู้สึกว่าทำที่นี่แล้วดีจริง คุณหมอมีคุณภาพจริง จนมาเจอคุณหมอขนม คุณหมอเป็นทั้งอาจารย์แพทย์ แล้วก็ได้รับรางวัลการันตีเยอะมาก ถ้าคุณหมอไม่เก่งจริง รางวัลพวกนี้ก็คงไม่มีใครได้ คุณหมอคนนี้ค่ะที่เนยเลือกแล้ว ทำให้หนูสวยที่สุดค่ะ หนูไม่อยากหน้าพังแล้วก็หน้าเละเหมือนข่าวที่หนูเคยเห็นมา คุณหมอช่วยหนูได้ใช่ไหมคะ
ผู้รับบริการที่เข้ามารับการรักษาไม่สามารถเห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดนะมันคือความที่เขาเชื่อใจหมอผู้ให้การรักษาสำหรับหมอเองเนี่ยใครก็ตามที่ฝากความหวังความเชื่อใจไว้กับเรา เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุด สิ่งสำคัญสำหรับหมอแน่นอนต้องเป็นความต้องการของลูกค้า แต่ว่าบนพื้นฐานที่นอกเหนือจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ผู้รับบริการต้องได้ ก็คือความสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ สุดท้ายคนไข้ที่กลับออกไปเนี่ยจะมีความมั่นใจในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ
ก็เกินคาดนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนยไม่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนขนาดนี้ รู้สึกตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะพบเจอผู้คน กล้าที่จะแสดงออก ขอบคุณหมอขนมที่ทำให้เนยมั่นใจขึ้นแล้วก็สวยขึ้น ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่ทำให้เนยเปลี่ยนขนาดนี้